อ่าสวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาถึงเขาคอแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เขาคอมานะ
เขายังวะ
อุทยาน
อุทยานไอ้ภูทับเบิกครับ
แค่
เฮ้ยบอแมน
ไม่ใช่ผาชมตะวัน
ที่ด
สวัสิดีครับผม
ง ตอนนี้อยู่ที่
ตอนนี้อยู่ที่
ภูผาม่านครับผม
ยะ
นี่ครับ อือหือ
กินเขาบีบแต่เซอยู่นี่แหละ
กลับมาถึงจากโมงวะ ทุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งป๊าด
หน่วย
ดีอยู่เขาเปิดให้เขา
เกมเลยเพื่อน
อุ้ยเหี้ย
แล้วไงร่างกายปรับแล้วไง
สวัสดีครับ ตอนนี้ตื่นมา จากโมงวะ
ตีสี่สี่สิบ
ตีสี่ ครับ อุณหภูมิตอนนี้
ได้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 
อะไร
วัดว่าได้ว่าไม่เน็ต
งานครับบ่มีเน็ต แต่แต่วัดได้เมื่อคืนประมาณยี่สิบ
วัดว่าได้
แต่ตอนนี้ก็สิประมาณสิบสิบเท่าไหร่วะ
เว้ย
ประมาณนี้
บ่ปานนั้น
ครับเราก็จะ แผนมันนี้ไปเฮ็ดหยังก่อนนะ
ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ ไป
ไปครับ
ที่ผาชมตะวันครับไป
โอ้โห ดูตา
เราจะไปดูพระอาทิตย์กันครับ
ไป เจอกันครับ
ไปเจอกันที่นู่นครับผมไป
นี่เรา ภู ชมผาชมตะวันแล้วนะครับ เป็นเวลาประมาณเกือบจะหกโมง ดูได้ว่า มีหมอก นิดนึงหมอกหรือ พี เอ็ม ก็ไม่รู้นะครับผม สวยมากครับ บรรยากาศดี ชมวิวกัน
แจ้งเตียน
สวัสดีครับวันนี้เรา
ไอ้เหี้ย
มาทำอะไรครับ
กูขึ้นรอแต่ว่าเนี่ยมันน่าเกิดมารอวันนี้เลย
เฮียรถ
คือเจอไทยอาทิตย์เพิ่งไทยอาทิตย์
เห็นไหม
สวัสดีครับวันนี้
มาชมพระอาทิตย์กันนะครับ ทุกคนนี่สวยมากเลยนะครับ
นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
วัดถ้ำผาเกิ้งครับผม
จะได้ว่าสวยมากครับผม
สวยมา
แล้วบรรยากาศดัง
ก
ดังที่เห็นครับ ต่อไปเราจะไปไหนไหนต่อครับ
เนี่ย ไปใช่ก็ภูเก้าภูพานคำ
ไปไปกิน
ไปกินข้าวก่อน
ไปกินเขาก่อน
ใช่ครับผม
กี่กิโลครับ
กี่กิโลเจ็ดสิบสี่กิโล
เดินทางประมาณ
ครับผม
หนึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเฮ้ย
ประมาณนั้นโอ้บินเอาเลยดิ
ติดปีกแล้วใช่
ไปเจอกันครับสวยมาก หม่องนี้แม่นภูเก้าภูพานคำบ่ครับ
ภูเก้าภูพานคำ
ครับผม
ภูเก้าภูพานคำว่าลักษณะนั้นกับแม่นจ้าเพราะวันต่อจากภูพานคำ ภูเก้าภูพานคำมันสิต่อไปทางเชียนอุบลรัตน์จ้า
ขึ้นไปอีกกันเนาะ
ไปทางเขาขาดช่องเขาขาด
เราอุทยานมันอยู่ทางไหนครับ
อุทยานภูเก้าภูพานคำ
ครับ
ไปทางเชียนอุบลรัตน์จ้า มันนำบ่ทันได้ถึงเชียนอุบลรัตน์
อ้อมไปครับ ครับผม ขอบคุณครับ
จ้าไปทางโน้นสังนี่ละ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อ่าน้ำตกตาดไฮครับผม
ไม่ใช่แล้วครับเขื่อนในสัตว์
น้ำตกตาดไฮมาแต่สา
เออ บ่แม่นน้ำตกบ่
เขื่อนตาดไฮ
เนี่ยครับผม
ลงทางมาหาขวด
ไม่หยอกไปซื้อครับไม่หยอกเพิ่น
ไป
ใช่ครับ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
ตอนนี้เวลา
เที่ยงครึ่งครับผม
เที่ยงครึ่ง
กูเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูออกไปน้ำพองแล้วกูก็สิกลับ
โอเค
ไปเจอกัน
บ๊ายบายเจอกัน
ไปครับคลิปหน้าเจอกันครับ
เราจะไปรอที่สารคาม
ปิด
วิตากูคือจีบเห็นในชัดเลย
เราจะไปไหนกันครับผม
ภูทับเบิกครับผม
ไหนกันครับผม
ภูทับเบิกครับผม ครับผม
เปิดเผยเลยครับ
ไปขอนแก่นครับ
ไอ้เงี้ยไปเอ้ยขอนแก่นครับผมล้างมือมามั่งหันขอมือเนี่ย
บ๊ายบาย
ขอมือเนี่ย
รับปุ๊บ
ขอมือขอมือเนี่ย
รับปุ๊บ
อืมก็ดื้อแท้ดื้อแท้นี่ พอพ่อ
ก็เป็นระเบียบด้วย
อ่า
เนี่ย
ปิดเลยปิดเลย
โอ้
เอาไว้นี่ปุ๊บ
อ่าสวัสดีครับ ผมวันนี้เราก็มาถึงเขาค้อแล้วนะครับเฮ้ย
เฮ้ย
เขาค้อมาแล้ว
นี้เราก็ได้มาถึงอุทยาน
เขายังวะ
อุทยานไอ้ภูทับเบิกครับ
ใช่
เฮ้ยบอแมน
ไม่ใช่ผาชมตะวัน
อุทยาน
เอ้ย
เออ
ถูกแล้ว
ที่ดิง
ภูเวียงเฮ้ย ถูกภูเวียงครับ
ผาชมตะวันภูเวียง
ครับผม กลับมาฮอดแล้ว
เอาไหมครับ
ขึ้นตัวหนังสือให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นเพิ่นบ่รู้เลย
เย้
จังหวัดขอนแก่น
ผู้เวียงผู้เวียง
เราไปเลยเราไปเลยเราไปตัดเอาดอก
ครับ
เดี๋ยวดีไปตัดไปละ
เราถึงภูเวียงแล้วนะครับ
เราก็ได้ทำการกางเต็นท์อะไรเรียบร้อยเสร็จครับ
ครับแล้วก็ อืม
เราจะไปหาอะไรทานนะครับทีนี้พักเที่ยง
ไปกินเขาครับไป
เออรอชมต่อครับ
ไปกันเลย let's go
สเปง
ตอนนี้อยู่ที่
ตอนนี้อยู่ที่
ภูผาม่านครับผม
ยะ
เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า
เฝ้าครับ
ยุ่งยากครับผม
ตอนนี้ก็สิเฝ้ากลับครับผม
ไปครับตอนนี้เป็นเวลา
เสียใจครับ
มี
สิบห้า
สิบห้านาฬิกา
คนหลอกครับเสียใจมาก
ยี่สิบนะครับ
เสียใจครับ
เพราะว่า
บ่มีหยังครับบ่
เขาต้อง
มีหยังพะนะ
เอ่อจักโลวะหกสิบโลมั้ย
เจ็ดสิบแปดสิบอัน
โคตรไกลเฮีย
เจ็ดสิบโลเออเจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบบวกๆครับผม
แมงกว่าจะขี่กลับอีกได้
ขี่มาก็ต้องกลับไป หมอง
ที่พัก
ที่พักบ่เกินหาโมงบ่หัวสิทันมาอีกสัก
นอนคนเดียวนะครับ
อีกชั่วโมงครึ่ง เจนครับชมวิว
กด subscribe กดไลค์กดไลค์
จะไปนี้หัวยางมึงรูดแล้วอัด
โอ้บักอันนี้ โอ้บักโอ้ส่งกูโอ้
อ๋อลืม ไปเรื่อยๆไปดิ นี่ครับเราจะตอนเย็นเราจะไม่แอบ นอนเต็นท์นี้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เช่าไง
ฟังไว้ครับฟังไว้ครับสชิวเจยานครับฟังไว้ครับมาค่านี่ครับผม
แต่เราจะมา นี่ครับเดี๋ยวรีวิวแท้เลย
อ่ารีวิวเต็นท์ครับ
นี่ครับ อุทยาน